ก่อนจะไปเยี่ยมชมโรงงานนะครับ วันนี้อาจารย์แดงขับรถพาแม่นิ่มอนงค์ครับ ไปนาของแม่นะครับ เพื่อดูว่านาอินทรีย์เนี่ย คุณแม่ทำงานยังไง นี่คือลูกหลานชาวนาแท้ๆเลยครับ ที่จบม สาม ท่านบอกเองนะครับ แต่พลิกชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ
เดี๋ยวเข้าห้าทุ่มสี่ทุ่ม
โอ้ยอันอันถ้าเกิด
จองคิวเหรอคะ
ถ้าถ้าเกิดเฮาเนี่ย อันบ่สู้นะอาจารย์เฮายอมแพ้นะ เฮาปิดประตูตายเฮาเป็นลูกคนทุกข์คนยากค่ะอาจารย์เอ็ดธุรกิจกะมันต้องสู้สุดฤทธิ์เลยค่ะอาจารย์แล้วก็ต้องเปลี่ยนสุดขั้วค่ะ จาก จากชาวนาจะเป็นนักธุรกิจอาจารย์คิดเบิ่งว่ามันต้องเปลี่ยนในอย่างบ้างอะค่ะ
อืม
คือสุดขั้วเลยค่ะพี่มา
ถนนเส้นนี้กับพี่เป็นคนทำ
เบื้องหลังของแปลงนาข้าวอินทรีย์ที่ได้รับรางวัลมากมายนะครับ ใบรับรองนะครับที่สามารถส่งข้าวออกไปขายนอกประเทศหรือส่งออกได้เลยครับ คือการทุ่มเทแรงกายแรงใจนี่ครับ คืนนี้ครับอาจารย์แดงกับอาจารย์นางต้องกลับก่อนครับ ไม่รู้ว่าที่นั่น สามสี่ ทุ่มจะเสร็จหรือเปล่า กว่าจะได้ข้าวดีๆมาแปรรูปเป็นสินค้าคุณภาพดีนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ต้นทางคือข้าวพันธุ์ดีและการใส่ใจในการดูแลรักษาอย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
ถ้าคนไม่สังเกตจะไม่เห็นผมเนี่ยมองเห็นไม่มีหญ้าข้อสองคือมันไม่มีมันคือเกี่ยวได้เลยนะแม่เนาะแล้วไม่ล้มด้วยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันทำไมไม่ล้มเออข้อดีหลายอย่างมากเลยครับ
รวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือหลายชนิดนะครับ เครื่องมือแต่ละอย่างเนี่ยผ่านการทดลองทดสอบมาอย่างดีครับ มีการเสียหายแก้ไขมาหลายรอบ
เครื่องไหนดังแบบไหนและเครื่องไหนดังแบบมีปัญหา
แล้วเครื่องนี้เท่าไหร่จ๊ะอันนี้
เครื่องนี้สามแสนหก
อันนี้แพงสุดเนาะ
ค่ะ
สามแสนหก
ค่ะอันนี้นำเข้าค่ะ
อันนี้คือฟังเสียงได้เลย
ค่ะ
เครื่องมือราคาแพงก็มี เครื่องมือแบบง่ายๆก็มีครับ นี่ครับ เป็นเครื่องที่ช่วยในการกรอกข้าวที่ผึ่งแดดแล้วใส่ลงไปในกระสอบ ทำงานได้ด้วยตัวคนเดียวครับ นี่พ่อแสนทำให้ดูครับ เป็นเครื่องมือแบบบ้านๆแบบง่ายๆก็มี แต่สามารถช่วยส่งเสริมธุรกิจได้มากครับ
อนงค่ะเป็น ซี อี โอ ของที่นี่เลยนะคะ เป็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างของที่นี่นะคะ แล้วก็
วันนี้ผมโชคดีครับที่ได้มาเยี่ยมชมโรงงานของคุณแม่นิ่มอนงค์แก้วไพศาลนะครับ นำทีมโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พรประภาชุนถนอมและประธานกลุ่มแม่บ้านผลิตข้าวเม่าบ้านคอนศรีนะครับ ได้มาดูได้มารู้ได้มาเห็นกระบวนการแปรรูปจากข้าวธรรมดาของเรานะครับ ต่อยอดด้วยเทคโนโลยีทั้งแบบง่ายและแบบยาก เพื่อให้สามารถผ่านเกณฑ์มาตรฐานนำข้าวของเราเนี่ยแหละครับ ทั้งแปรรูปขายเป็นสินค้า แล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศครับ กว่าจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มาดูเรื่องราวครับว่าจะมีอะไรดีๆบ้างในรอบนี้ และก็เผื่อทางบ้านคอนศรีจะต่อยอดข้าวเม่าส่งออกได้ครับ
ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่ขอบคุณครับ
เข้าปากกาเอ็นซีเอสเป็นเลย พอเครื่องติดพัด วันนี้วิดีโอคอล ไปวิดีโอคอลคุยกับตังวันนี้ได้เงินกับปีนแล้วก็ไปวิดีโอคอลว่ามันติดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ วันนี้ก็เว้ากับทางแล้วค่ะพอเว้ากับทางแล้วแล้วในเงินกับปีนมือหนึ่งมือที่สองก็เปิดได้
เอาคู่มืออย่างนี้นานนะคะเนาะ
ค่ะ
คนจ้างด้วย
ถ้าเกิดเข้าปากกาหรือปากกาเอส เอสก็เป็นเลยค่ะต้องเอส
ต้องขอบพระคุณคุณแม่นิ่มอนงค์เป็นอย่างมากเลยนะครับที่ให้เยี่ยมชมครับ แต่ครับมีแต่ น่าเสียดายมากครับ ข้าวอินทรีย์แถมเป็นข้าวฮางงอกด้วยนะครับ กำลังนึ่งอยู่กลิ่นหอมตลบอบอวนเลยครับ กล้องไม่สามารถบันทึกได้เลย
เรียนรู้กับมันค่ะ
แม่นิ่งโดนปะครับนี่
อันนี้บังคะเก้าสิบนาทีค่ะอาจารย์
เก้าสิบนาทีเนาะโอเคชั่วโมงครึ่งร้อนเด้อระวังเด้อ
ค่ะแมนค่ะ ค่ะแมนค่ะ อันนี้มันสีต้มนะคะแต่ว่ามันสิเป็นไอวินมาไล่ไล่มากค่ะ
แต่ว่า
นี่ค่ะเนี่ยกำลังกำลังเม็ดกำลังงามค่ะอาจารย์ใกล้สุกแล้วยังบ่สุกค่ะ
ป่า
จ้ะ
ข้าวฮางงอกนะครับเนาะอ่า
จ้ะแมนค่ะ อัดกินน้ำได้บ่
บ่ได้อีกหอมหอมเนี่ย
นะ
<laughs> หอมขนาดเลย
ต้องต้องเก็ตเบิ้งคือกันบ่เนี่ยมันสุกหรือบ่สุก ว่าโดมมันโดมมันนั้นมาปีไหนมาก็ไม่เคยเห็นค่ะ
โดมโดมนี้ป่ะคะได้ได้ปีงบหกห้าทับหกหกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เห็นบ่ก้อนหินนะคะ
โอ้ก้อนหินแยกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ขอบคุณมากครับคุณแม่
ค่ะ ในแยกจากเขานี่เลยค่ะ
อ่า มั่นใจได้เนาะวันนี้ป้าคือดีแท้
ค่ะ
ลง เออ
ค่ะแล้วแล้วตอนนี้เครื่องตัวนี้ที่เป้าแล้วก็แยกโลหะที่เอาอันก้นลำโพงนะคะ
อ๋อ
มามาไว้ให้มันดูดแล้วพอเจอเหล็กมันสิดูดอยู่นี่เด้อค่ะ
ขันมีโลหะมาพวกสเตปปงสเตปเปิลเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เออ
บางเทื่อก็มีสเก็ตจากที่รถเกี่ยวนะคะที่เขารถเขาเก่าแล้วอะค่ะ
โอ้ ป้า
มันก็ที่มาเกาะอยู่ในนี่ค่ะ
ค่ะค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆเห็นนะเครื่องแยกหินเครื่องแยกโล
ค่ะ ค่ะ คือเฮาเฮาเป็นเขาเอ็ดอาหารในคนกินเฮาต้อง save มาทุกอย่างค่ะ
น่ะป้า
ถ้าเฮาบ่ save มันบ่ได้ค่ะ
เป็นแต่ซื้อกินแล้วบาทนี้
อันนี้อันนี้เครื่องแยกเม็ดสันเม็ดยาวค่ะอาจารย์
<laughs> เม็ดสั้น
ค่ะ
เม็ดสั้นเม็ดยาวแยกโลหะ
แม่นค่ะ
เม็ดยาวคือของของดีเนาะอ่าโอเค
จ้าเม็ดยาวพรีเมียมค่ะอาจารย์
ไลบรารีจ้า
ค่ะ อันนี้ไรเบอรี่ค่ะ
อ่า
ข้าวกำก็มีค่ะข้าวกำศิลาพรนะคะมีอยู่
อ๋ออันนี้เครื่องแยกเม็ดสั้นเม็ดยาว
นอกจากข้าวกล้องข้าวฮางงอกที่มีชื่อเสียงแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์แดงพบของดีครับ เป็นเครื่องดื่มผงพร้อมชงนะครับ ชื่อว่าเครื่องดื่มข้าวกล้องงอกครับ หรือที่เรารู้จักในนามของจมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ เป็นจมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่บดละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ได้รับใบรับรองต่างๆมากมาย ไม่รีรอเลยครับ วันนี้ผมก็ได้ชงแล้วก็ได้ชิมนะครับ ใครสนใจก็คลิกลิงก์ที่ใต้คำอธิบายของวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม มาฟังเรื่องราวแง่คิดดีๆกันต่อเลยครับ
แม่หนูขอชิมข้าวแม่หน่อยดิ ก็เลยเอาให้ชิม แม่อร่อยจริงๆเนาะหอมด้วยคือเขาได้ยินลูกค้าชมแล้วก็เอาลูกแก้วหยอดให้ว่าหนูของหนูอร่อยนะหอมมากด้วยแต่ว่าหนูจะแพ้ทางหม้อที่เขาแพงๆนะ อ่าคือของของของนิมนงหาสี่ร้อยเก้าเก้าแต่ของเขาลูกละหาหกพัน นิ่มอนงค์แล้วคิดในใจว่า เมื่อนี้ข่อยใส่ใจแล้วหมอข่อยจังไดก็ยาแต่ว่าข่อยใส่ใจเข้าไปเต็มแมทแล้วข่อย ข่อยได้บ่ได้ก็ยาข่อยเอ็ดดีที่สุดแล้วมื้อนี้นะ พอเขาประกาศได้รางวัลจานเงินเอาให้ขึ้นไปรับรางวัลข่อยก็ได้ทั้งเขาอยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวพอวันนี้ก็ได้รางวัลตื่นมามือใหม่มีแต่อันมาถามหาเขาได้รับรางวัลบัดนี้ ข้าวขาวอันบ่มีเฮาสิขายอีกวันนี้อันเอาไปเป็นกระสอบอัน เอ็ดน้ำกับท่านค่ะมาถามเอาเขาห้างให้ก็ว่าเอาสิเอาขาวขาวเขาได้รับรางวัลอันเมื่อคืนนี่ออกทีวีอ่ะเออนี่แหละข่อยมายืนในที่แจ้งแล้วนะ คือเฮาอ่ะถ้าเกิดเฮาไปหยังบ่ต้องย่านนะ เฮาเอ็ดดีที่สุดแล้วเฮาเอาเต็มแมทที่เฮาเอ็ดดีที่สุดแล้วค่ะ คือเดี๋ยวกับตอนไปงานไทเฟกปีแรก เป็นเป็นคนกรอกข้อมูลผ่านผ่านเว็บไซต์เลยนะคะ คือไม่รู้ไม่รู้ว่าใครจะเลือกเราหรือไม่เลือกไม่รู้จักใคร แต่ว่าผ่านกรอกข้อมูลผ่านเว็บไซต์ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเลือกกี่กิจการ แต่ว่าทั่วประเทศนะ กรมการค้าระหว่างประเทศนะเลือกสิบกิจการแล้วเราก็เป็นหนึ่งในสิบที่เขาเลือก
เป็นอีกหนึ่งการเยี่ยมชมการดูงานที่ต้องบอกครับว่าเป็นของจริงจริงๆครับ นี่คือของจริง นี่คือคนจริงครับ คุณแม่นิ่มอนงค์ดีใจมากครับที่ผมได้มาเห็นมารับรู้เรื่องราวของชาวนาที่เปลี่ยนแปลงตัวเองพลิกผันตัวเอง เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างอันยอดเยี่ยมนะครับ ของชาวนาที่พลิกผันตนเองมาเป็นเจ้าของกิจการได้ครับ ชาวนาที่มีอยู่เต็มผืนแผ่นดินไทยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าได้ชมได้เห็นวิดีโอนี้แล้วเนี่ย ถ้าแม่นิ่มอนงค์ทำได้นะครับ พวกเราทุกคนก็สามารถเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้ครับ ขอบคุณทุกวิว ทุกไลค์ subscribe เป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ PobDC ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ ภูพาน